สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ คลับ floris นะครับ โอ้โห ไม่ได้เจอกันมานานกับเทปนี้วันนี้มาทำเพิ่มเกี่ยวกับน้ำหอม Floris ให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ ในช่วงส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ กัน กับอีก สาม น้ำหอมครับในเทปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่เคยพูดไปแล้ว แต่มันเป็นอีกความเข้มข้นหนึ่งนะครับ วันนี้จะพูดถึง Platinum ยี่สิบสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ครับ แล้วก็ Santal Intense Eau de Parfum นะครับ เป็นความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้น ใครที่ชอบ Santal ก็อาจจะได้มาลองฟังกันดูนะครับ ผมคิดว่ายังไงกัน ก็มาแนะนำให้รู้จักกันเพิ่มเติมครับ ทั้งหมดนี่เป็นขนาด สิบมิลลิลิตร นะครับ ที่ผมสั่งเข้ามา มาดูจากตัว Platinum ยี่สิบสอง กันก่อนนี่ ตัวนี้จะเป็นฉลากสีม่วงนะครับ ตัวนี้ก็มีเรื่องราวด้วยนะ ขวดเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ สะดวกกระทัดรัดดีนะครับ แล้วก็มาลองกลิ่นได้นานๆเลย ตัวนี้ความเข้มข้นเป็น Eau de Parfum นะครับ ถูกสร้างขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นเกียรติแก่ความสำเร็จทางประวัติศาสตร์ของ Platinum Jubilee มันหมายถึงการเฉลิมฉลองให้กับพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วในการครบรอบการครองราชย์เนี่ยเจ็ดสิบ ปีนะครับ น้ำหอมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากพันไม้ในสวนที่สวยงามรอบๆพระราชวังในอังกฤษนะครับของพระราชินี แล้วก็ Platinum ยี่สิบสอง เนี่ยยังถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนถึงการทำงานให้กับสาธารณะนะครับ ก็คือการแบบอุทิศตนในงานสาธารณะของพระราชินีในตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์นะครับ และผู้คนจำนวนมากที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระองค์ในช่วงการครองราชย์อันยาวนานนะครับ เรียกว่า Floris เนี่ยได้มีบทบาทในการทำน้ำหอมในตอนเอ่อ Diamond Jubilee นะครับ ไปตอนหนึ่งแล้ว อันนี้ Platinum Jubilee ก็คือเป็นรอบสุดท้ายนะครับ การครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นปีที่ Queen Elizabeth ที่สอง สวรรคตด้วยนะครับ มาดูโน้ตของเจ้าน้ำหอมตัวนี้นะครับ ก็เขาเป็นน้ำหอมประเภทของ Woody Amber นะ ทาง Floris ได้จำแนกไว้อย่างนั้น Top Note เนี่ยจะมี Orris นะครับ ซึ่งก็คือรากของ Iris นะครับ แล้วก็ Oat แล้วก็ Black Currant แล้วก็ Lime นะ Heart Note จะมีกุหลาบครับ แล้วก็ Violet Leaf Clary Sage แล้วก็ชาดำ Base Note จะมีไม้ซีด้า Tonka Bean Amber แล้วก็ Musk ครับ ถ้าปกติเราพูดถึงน้ำหอมของ Floris เนี่ย เราจะรู้ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติดทน แล้วจะไม่ค่อยกระจายตัวใช่ไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยที่มาคุยกันในเทปนี้มีแต่น้ำหอมแรงๆ บอกเลยว่าตัว Platinum ยี่สิบสอง เนี่ยเป็น Beast Mode ของ Floris มากๆนะครับ เพราะว่ากลิ่นรุนแรงนะครับ เข้มติดทน แล้วก็กระจายตัวดี ถ้าเทียบกับที่ผม review ลองมาหลายกลิ่นเนี่ย ผมว่าตัวนี้นี่อาจจะติด top สาม ของ Floris เลยที่ projection รุนแรงมากนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าไปล้างออกไปไปล้างอ่ะก็ยังติดผิวอยู่เลยนะครับ ความรู้สึกของผมนะครับที่ได้กลิ่นเนี่ยนึกถึงเป็นกลิ่นแบบอูฐทั้งที่จริงๆเขาไม่มีอูฐนะแต่ความเข้มของมันน่ะคือไม้ซีด้านะครับแล้วก็บวกกับกลิ่นของโอ๊ตนะผสมกันเข้าไปถ้าเราฉีดบนกระดาษเนี่ยกลิ่นมันจะอ่อนแต่ถ้าฉีดบนผิวเนี่ยผมพบว่ากลิ่นคือเข้มกว่ามากเลยนะครับแล้วก็ใช้ในอากาศหนาวดีแน่นอนสู้ได้แน่นอนนะครับกลิ่นดูเป็นผู้ใหญ่เป็นทางการแต่ว่าแรงนะแล้วก็มีความหนักแน่นนะครับก็สมควรแก่ที่เป็นน้ำหอมที่เป็น Platinum Jubilee นะครับทำมาเพื่อแบบการฉลองการครองราชย์ของควีนอลิซาเบธที่สองซึ่งก็เรียกว่าต้องมีความภูมิฐานมีความเป็นทางการแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้หวานหวานเสน่ห์แน่นอนนะครับจะมีความหนักแน่นดูดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกมันมีความแน่นดังนั้นเนี่ยก็ไม่แนะนำ blind buy ตัวนี้เลยนะเพราะว่าใครที่ชอบน้ำหอมแน่นๆแรงๆนะโอเคอาจจะได้นะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่ค่อยมั่นใจยังไงเนี่ยจริงๆผมคิดว่าอาจจะซื้อเป็นแบบ สิบมิลลิลิตร มาลองก่อนนะครับถ้าสนใจตัวนี้จริงๆความหวานของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมาจากกลิ่นไม้อะมันเป็นกลิ่นหลักมากๆเลยผมไม่ค่อยได้กลิ่น floral อะไรเท่าไหร่นะถึงเขาจะพูดถึงมาจะรวมๆกันแต่ไม้มันแบบมันเข้มมากมันแรงมากแล้วก็ผสมความหวานบางทีทำให้รู้สึกนึกถึง พวกเหล้าไวน์เหมือนกันนะรู้สึกไวน์แดงกลิ่นคล้ายๆอ่ะแต่มันไม่มีแอลกอฮอล์นะครับแต่มันมีความแบบหอมหวานหนักๆแน่นๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็กลิ่นติดทนมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าถามผมโดยส่วนตัวผมก็คงใช้ไม่ไหวครับ <laughs> คือแรงไปนะครับสำหรับผมกับ Platinum ยี่สิบสอง นะครับมาดูตัวต่อไปดีกว่าผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกขั้วหนึ่งเลยแล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบมากในเทปนี้นะครับที่สุดคือตัวนี้เอ่อคือ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง นะครับหรือว่า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ไหมขอเรียกเป็น เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แล้วกันนี่คือกล่องของเขาตัวนี้นี่แบบแนะนำจริงๆนะ อันนี้คือขวดของเขานะครับ ฉลากบนขวดมันก็จะตัวหนังสือใหญ่ขึ้น เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ก็เป็นความเข้มข้นระดับ Eau de Parfum เหมือนกันนะครับเป็น อี ดี พี เอ่อเรื่องราวเขาเนี่ยเป็นน้ำหอมที่เป็น collaboration นะของ Floris สร้างขึ้นร่วมกับผู้ผลิตเชิ้ตจากอังกฤษที่ชื่อว่า Turnbull and Asser นะซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์เก่าแก่ที่ทำเรื่องของเสื้อผ้าผู้ชายแล้วก็ร้านเขาที่เป็น flagship store เนี่ยอยู่ที่ถนน Jermyn Street ก็อยู่แถวแถวเดียวกับร้านของ Floris นะครับหมายเลข เจ็ดสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบสอง นั่นเองนะจึงทำให้เป็นที่มาของเลขของน้ำหอมตัวนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Floris กับทาง Turnbull Asser ในช่วงฤดูใบไม้ผลิของปี สองพันสิบห้า นะครับซึ่งทาง Turnbull Asser เนี่ยก็ได้แบบขอให้ทาง Floris เนี่ยเออลองทำน้ำหอมเอ่อจำนวนเล็กๆนะครับเขาเรียกเป็น small batch ก็คือทำไม่ต้องเยอะโดยที่ปรุงจากใช้มือผสมเลยเขาบรรยายไว้นะครับเอาน้ำหอมตัวนี้เออมาจำหน่ายให้กับลูกค้าในแถวย่านเซนต์เจมส์ก็คือในโซนๆของร้านของเขา แต่ปรากฏว่าน้ำหอมตัวนี้ได้รับความนิยมสูงมากครับ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าถูกเอามาทำเป็น private collection ของทาง Floris เลย ก็คนก็ชื่นชอบกัน ผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมาก มันเลิศมากจริงๆ ผมชอบมากๆนะครับ เป็นหนึ่งในน้ำหอมที่แทนความหลงไหลร่วมกันของงานฝีมือนะครับ ที่เรียกว่าจากทั้งสองคน คนหนึงทำน้ำหอม คนหนึงทำเสื้อผ้า เสื้อผ้าสุภาพบุรุษ เสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้นะครับ ก็ร่วมมือกันมาทำน้ำหอมตัวนี้ออกมา ผมว่าเป็นงานที่เขาบอกว่าสะท้อนถึงความ confidence ความมั่นใจ ความถ่อมตัว แต่ก็ยังมีความหรูหรา แล้วก็มีความแตกต่างแหวกแนวอะไรแบบนี้นะครับ มาดูโน้ตเขาดีกว่า top note เขาเนี่ยจะเป็นแมนดาริน เบอร์กามอต แล้วก็ juniper นะครับ heart note จะมีลาเวนเดอร์ jasmine orris แล้วก็มีอูดด้วย ส่วน base note จะมี sandalwood มี boysenberry แล้วก็ frankincense ดูโน้ตแล้วอาจจะตกใจ เพราะว่าเฮ้ยมีอูดด้วยเฮ้ยมี frankincense ด้วย คือกลิ่นกำยานกลิ่นอูดบางคนเห็นแค่เห็นโน้ตก็หนีแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่า ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นตามโน้ต คืออย่างเหมือน Platinum ยี่สิบสอง เลย เห็นโน้ตแล้วเนี่ยจะไม่ไม่คิดว่ากลิ่นจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นถึงบอกว่าไม่ควร blind buy แต่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เนี่ยผมคิดว่า blind buy ได้ครับ เป็นน้ำหอมที่เบาสบายใช้ดีมากอ่ะมาดูกันดีกว่าว่า ผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความโปร่ง มันจะมีความสะอาด เป็นน้ำหอมผู้ชายจริงๆนะแบบโดยที่มันไม่ใช่ barber ด้วยนะ มันไม่มีความเขียวแบบ barber อ่ะ มันไม่ใช่ barber มันเป็นน้ำหอมร้านเสื้อนะครับ พูดถึงน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกนึกถึงร้านเสื้อผ้าเนี่ย ก็ต้องขอไปหยิบน้ำหอมของคนไทยนะ อย่างของ White Perfume ตัว House of Fashion ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเออ มันเป็นเอ่อเกี่ยวกับ ร้านที่ทำผลิตเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีกลิ่นสไตล์หนึ่ง ผมก็ต้องบอกว่า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำมาเพื่อร้านเสื้อผ้าที่แบบเก่าแก่ แล้วก็ Turnbull and Asser เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะของอังกฤษเลย น่าสนใจมากๆนะครับ ก็สมกับที่ทำมาจริงๆนะครับ มีความอูดเนี่ยเบาๆมากนะครับ แล้วก็สบายๆดังนั้นไม่ต้องกลัวเลย ใครที่แบบกลัวอูดกับ frankincense เนี่ยไม่ต้องกลัวผมเนี่ยก็ไม่ชอบกลิ่นกำยาน แต่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง นี่คือผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็มีความหอมแบบเอ่อไอริสนะอ่อนๆนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมรู้สึกนะครับ มีความหอมละมุนที่ลงตัวนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยสำหรับคุณผู้ชายของแบรนด์ Floris ผมคิดว่าในหลายๆตัวที่ผมได้ลองไปนะครับ ทั้ง แปดเก้า Jermyn Street เอ่อ เอ่อ ดับเบิลโอเซเว่น Elite แล้วก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เนี่ย เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง นี่ถือว่าเป็น top top ของกลุ่มนี้เหมือนกันที่คือมันให้คนละอารมณ์อ่ะ มันไม่ใช่น้ำหอม barber มันเป็นน้ำหอมแนวที่เราไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ สมกับที่เขาบอกว่ามีความแตกต่างนะครับ มีความโดดเด่น แล้วก็มีความแบบไม่ได้ซ้ำ ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่แนะนำมากๆของบ้าน Floris สำหรับคุณผู้ชายนะครับ ตัว เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง ตัวที่สามครับ ตัวนี้ Santal Intense นะครับ จะเป็นสีส้มๆแบบนี้ ขวดฉลากเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือตัวนี้เนี่ยผมเอาเข้ามาทดลองเพราะว่าอย่างในตัวเซตกล่องที่เราเคยเอามา review สิบ กลิ่นนะครับ ตัวกล่องนี้ตัว Discovery เนี่ยเขาจะมี Santal อยู่นะครับ Santal ที่เราเคยคุยกันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ฉลากจะสีแบบเข้มๆหน่อยนะครับ อันนี้ Santal ปกติ ตัวนี้เป็น อี ดี ที นะครับ ในขณะที่ Santal Intense ตัวเมื่อกี้เป็น อี ดี พี ก็คือมีความเข้มข้นสูงกว่า จากที่ประสบการณ์เราน้ำหอมที่มันมีความเข้มข้นต่างกันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องกลิ่นเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ผมบอกเลยว่าหลังจากไปดูรายละเอียดแล้วก็ได้ทดลองกลิ่นเทียบกันแล้วว่า อันเนี้ย confirm ว่ากลิ่นเหมือนกันนะครับ กลิ่นคล้ายกันมากๆ ไม่ต่างกันเลย รู้สึกว่าต่างกันที่ความเข้มข้นและความติดทนเลย ดังนั้นใครที่ชอบน้ำหอม Santal ของ Floris ผมก็คิดว่าน่าจะไปตัว Intense ไปเลยครับ เพื่อให้มันมีความติดทน เพราะน้ำหอม Floris เนี่ยพอใช้ในเมืองไทย มันก็ไม่ค่อยได้ติดทนอะไรเท่าไหร่นะครับดังนั้น Santal Intense น่าจะเหมาะถ้าคุณชอบ แล้วก็ต้องบอกว่าผมเทียบแล้วอ่ะทั้งโน้ตทั้งเรื่องราวอะไรอ่ะมันเหมือนกันเป๊ะนะครับทั้ง สอง ตัวทั้ง Santal ตัว อี ดี ที แล้วก็ Santal Intense ตัว อี ดี พี เขาเขียนเหมือนกันเลย ทีนี้ใครที่ฟังไปแล้วอาจจะเบื่อนะครับ ก็ข้ามไปได้ แต่ว่าใครที่เผื่อยังไม่ได้ฟัง Santal ตัวนั้นนะครับในคลิป สิบ กลิ่น ก็ผมจะพูดแบบไวๆแล้วกันนะครับ ตัว Santal Intense อี ดี พี ตัวนี้เป็นน้ำหอมในกลุ่ม Fougère Woody นะฮะจากที่ Floris เขาได้จำแนกเอาไว้ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากน้ำหอม Sandalwood ของ Floris ซึ่งเป็นน้ำหอมแบบเก่าแก่ของเขานะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เป็นการเดินทางสู่ใจกลางของอินเดียนะที่ซึ่งกลิ่นของไม้ sandal เนี่ยจะลอยกันอยู่ในอากาศ สร้างขึ้นจากน้ำมัน sandal ที่ดีที่สุด ผสมผสานกับสารสกัดจาก essence อันล้ำค่าอื่นๆนะครับ มันเป็นน้ำหอมไม้ sandal ที่ไม่ตกยุค สื่อถึงความสง่างาม ความหรูหราและสัมผัสของความลึกลับแบบ exotic เหมาะกับการสังสรรค์ยามค่ำคืน การปรากฏตัวที่โดดเด่น และช่วงเช้าที่สดชื่น คืออันนี้คือคำบรรยายของ Floris <laughs> ยาวหน่อย อ่ะโน้ตล่ะ Top note เขาจะมี bergamot black pepper cardamom green grass แล้วก็ lemon Heart note มี clove bud lavender nutmeg Base note มี amber cedarwood frankincense มาอีกแล้วครับ musk sandalwood vanilla แล้วก็ vetiver โน้ตเยอะมากสำหรับผมนะที่รู้สึกนะครับเวลาผมบรรยายกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึก ซึ่งก็ต้องบอกกันอีกบ่อยๆนะครับว่าแต่ละคนดมไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆดมก็อาจจะรู้สึกต่างกับผม ขนาดแฟนผมเองดมเนี่ยก็หลายๆกลิ่นเลยก็คือผมชอบเขาไม่ชอบผมไม่ชอบเขาชอบ เป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ ก็สำคัญจริงๆ ลองดมด้วยตัวเองจะได้รู้ว่าเราชอบหรือเปล่าเรารู้สึกยังไงนะครับกับน้ำหอมตัวนั้นๆสำหรับผมเนี่ย Santal Intense ซึ่งกลิ่นก็เหมือนกับ Santal นั่นแหละนะครับ คือ Sandalwood เนี่ยมันก็มีแต่กลิ่นที่เด่นมากที่ผมได้กลิ่นตลอดคือ Frankincense กำยานเขามาแบบแบบนำมากๆ มันทำให้ผมนึกถึง Dior New Look สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่ของคุณฟรานซิส กจองเหมือนกันว่าเออมันมันกลิ่นกำยานมันชัดอะเรียกว่าให้ feeling แบบคล้ายๆกันนะสำหรับผมก็ไม่ชอบกลิ่นนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นกลิ่นกำยานแต่ความติดทนเขาดีเลย Santal Intense นี่ก็เรียกว่าน้องๆ Platinum ยี่สิบสอง แต่ไม่แรงเท่า ถ้าอยากได้ beast สุดๆ แรงจัดๆ Platinum ยี่สิบสอง แรงสุดใน สาม ตัวนี้ครับ Santal Intense ก็น่าจะเป็นอันดับ สอง แล้วก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เนี่ยก็น่าจะโปร่งอ่อนเบาสบายที่สุด ดังนั้นสำหรับผมซึ่งชอบน้ำหอมแบบเบาๆนะผมก็คงชอบ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ที่สุดแน่ๆใน สาม ตัวนี้นะครับ สรุปก็ขอ confirm ว่า Santal Intense เนี่ย ก็มีกลิ่นแบบเดียวกันกับตัว Santal นะครับ แล้วก็ยังคงแนะนำคนที่ชอบก็มา Intense ไปเลยดีกว่านะครับ ก็จะได้ performance อะไรก็คือดีกว่า และใน สาม ตัวนี้ครับ ก็อย่างที่บอกผมชอบ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ที่สุดเลยนะครับ เป็นน้ำหอมที่รู้สึกว่าใช้ง่ายมากๆ แล้วก็เหมาะกับลุคที่เราอยากได้นะครับ แบบ กลิ่นของร้านเสื้อ Turnbull and Asser ซึ่งก็โด่งดังเป็นแบรนด์เก่าแก่ แล้วก็หรูหรานะครับ ให้ความรู้สึกแบบเรียบร้อย เป็นคุณผู้ชายที่ เสื้อเชิ้ตสะอาด เออมันดูดีมากครับ แล้วมันก็ไม่ barber นะครับ เป็นอีกแนวหนึ่งที่ใช้สลับกับน้ำหอมกลิ่น barber สำหรับคุณผู้ชายได้ คิดว่าหลายๆคนที่ชอบน้ำหอมผู้ชายนะ แต่ไม่ชอบกลิ่นบางกลิ่นในน้ำหอมแนว barber ซึ่งจะมีตลอดเนี่ย ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบของคุณก็ได้นะครับ กับตัว เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ของ Floris นะครับ ความเข้มข้นเขาเป็น อี ดี พี ด้วยถึงกลิ่นเขาจะอ่อนบาง แต่ผมคิดว่าความติดทนก็ใช้ได้อยู่นะครับ สัก สาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ ก็เติมเติมเอา <laughs> ถ้าเราอยากให้กลิ่นมันแน่นๆมันมากขึ้นนะครับ ฉีดบนเสื้อก็อาจจะช่วยให้กลิ่นติดทนมากขึ้นด้วย โอเคครับ ในเทปนี้ผมก็นะครับได้มาแนะนำน้ำหอม Floris อีก สาม ตัวนะครับ แต่บอกเลยว่ามีอีกน่าจะเป็น สิบอะครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามกระตุ้นตัวเองให้ขยันนะครับ แล้วก็มาทำคลิป Floris แนะนำน้ำหอมกันเพิ่มเติมนะครับ Floris เราเนี่ยยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้แน่นอน ผมจะพูดจนกว่าจะครบทุกตัวที่ผมเอามาครับ ซึ่งก็ น่าจะแทบทุกตัวที่ Floris มีขายยกเว้นแค่ Ledger Series ซีรีส์เก่าแก่ของเขาเท่านั้นเอง ซึ่งเขาไม่มีขวดเล็กขายเลยนะ ก็ผมก็จะ review กลิ่นอื่นๆ ให้ทราบกันให้มันครบๆไปเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมในเทปนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลย เพราะว่าเทปนี้เนี่ยปล่อยกันในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ขอให้ปีใหม่ใน สองพันยี่สิบห้า ทุกคนมีความสุขสมหวังกันมากๆเลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้า ชอบคอนเทนต์น้ำหอมแบบนี้นะครับ กด Subscribe ช่อง JayJarern แล้วก็กดกระดิ่งไว้ครับ จะได้ทราบเวลาผมอัพคลิป และเป็นกำลังใจให้ผมง่ายๆ แค่กดไลค์กดแชร์นะครับ พบกับผม JayJarern ได้ใหม่ใน คลับ Floris นะครับ คอนเทนต์สำหรับคนที่ชื่นชอบแบรนด์น้ำหอมจากอังกฤษอย่าง Floris ที่เก่าแก่น่าจะที่สุดแล้วมั้งของอังกฤษนะ แล้วก็ยังได้รับ Royal Warrant ในปัจจุบันเป็นน้ำหอมที่ถูกใช้ใน ราชวงศ์นะครับของทางอังกฤษด้วยอย่างเป็นทางการมีการันตีเลยนะครับโอเคในวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ